สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ประจำทุกๆวันแบบนี้ ผ่านช่อง YouTube ช่อง เอช อาร์ Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีม Building และก็ผ่านทางช่อง YouTube น้อง คิว พี เด็กชายสายบุญ แน่นอนครับ ประเด็นตอนนี้ที่ผู้ประกันตนที่ผู้ใช้แรงงานกำลังติดตามและกำลังให้ความสนใจ คงหนีไม่พ้นเป็นเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่จะมีผลวันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป ตามที่แอดมินได้เคยนำเสนอที่ผ่านมา ก็คงเป็นนะครับประเด็นที่ผู้ประกันตนให้ความสนใจ เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงในครั้งนี้ ข้อดีของการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างในครั้งนี้ แน่นอนครับ จะมีข้อดีนะครับ จะมีข้อดีเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมกับผู้ประกันตนแน่นอน ซึ่งการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างในครั้งนี้ หากท่านดูสไลด์ หากท่านดูภาพประกอบ เรามาพูดถึงตารางด้านบนสุด ตารางด้านบนสุด จะเป็นการแสดงตารางให้เห็นว่า ค่าจ้างค่าแรงปัจจุบัน แอดมินอยากจะพูดค่าจ้างค่าแรงปัจจุบันเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งค่าร่างค่าจ้างค่าแรงปัจจุบันนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลปัจจุบันค่าแรงต่อวันวันละ สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน มีหลายๆองค์กรมีหลายๆโรงงานมีหลายๆบริษัท ให้ค่าจ้างเป็นวิกก็จะตกวิกละ สี่พันสองร้อยสามสิบหก บาท เมื่อนำรวมเป็นเดือนก็จะเท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด บาทต่อเดือน หากมีการนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน จะมีการนำส่งเงินสมทบหักจากผู้ประกันตนเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทจุดเก้าสตางค์ จุดเก้าสตางค์เราปัดเศษเป็นตัวเลขกลมๆเป็น สี่ร้อย นะครับ ห้าสิบเก้า บาท เป็นเงินสมทบ ที่หักจากผู้ประกันตน ห้าเปอร์เซ็นต์ นายจ้างยังสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูช่อง สามเปอร์เซ็นต์ เงินประกันสังคม สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงิน ที่ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมเป็นเงินบำเหน็จต่อเดือน เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามสี่ สตางค์ ปัดให้เหลือเป็นตัวเลขกลมๆ ก็จะเท่ากับ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เป็นเงินเก็บบำเหน็จ นะฮะ หากวันที่หนึ่งมกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ค่าแรงต่อวัน จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑล จะมีการปรับเพิ่มขึ้นอีก สิบ บาท ก็จะเท่ากับ สามร้อย หกสิบสาม บาทต่อวัน นะครับ หากโรงงานหากสถานประกอบการหากบริษัทจ่ายเงินค่าจ้างเป็นวิกจะเท่ากับ สี่พันสามร้อย ห้าสิบหก บาท ก็จะเพิ่มขึ้น หากจ่ายเงินเป็นเดือน นะครับก็จะเท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท เมื่อมาดู เงินสมทบประกันสังคม ก็จะถูกนำส่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า สตางค์ เก้า สตางค์ปัดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนั่นเอง มาดู สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นเงินเก็บออม ในการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างครั้งนี้ เงินเก็บออมของผู้ประกันตนก็จะเพิ่มขึ้นต่อเดือน ก็จะเพิ่มขึ้น จากเดิม เจ็ดจุดแปด สตางค์ก็ปัดเป็นตัวเลขกลมๆ เพิ่มขึ้น แปด บาท นั่นเอง เมื่อนะครับ รวมเป็นเดือน เงินบำเหน็จเก็บออมของผู้ประกันตน นะครับจะ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสาม บาทจุดหนึ่งสี่ สตางค์ จุดหนึ่งสี่ สตางค์ปัดให้เป็นตัวเลขกลมๆก็จะ มีเงินบำเหน็จเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบสาม บาทเป็นต้น นะฮะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ การปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้าง ทุกๆครั้งจะเป็นผลดีกับผู้ประกันตน เป็นผลดีในกรณีเงินบำเหน็จจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน แล้วเงินบำนาญชราภาพก็จะเพิ่มขึ้น นะครับเงินบำนาญชราภาพจะเพิ่มขึ้น สมมติว่าปัจจุบันมีเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเท่ากับ เก้าพัน บาทสมมติ หากมีการปรับ ขึ้นค่าแรงนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายย้อนหลังห้าปีก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เพิ่มมากขึ้น กว่า เก้าพัน อาจจะเป็น เก้าพันสี่ร้อย บาทเป็นต้น ทีนี้เปรียบเทียบด้านซ้ายมือ จะเป็นการเปรียบเทียบ เงินบำเหน็จ ต่อปี เงินบำเหน็จต่อปี เห็นไหมฮะ เงินบำเหน็จต่อปีของผู้ประกันตนที่มีค่าจ้างค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบัน สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน จะมีเงินบำเหน็จต่อปี เท่ากับ สามพันสามร้อยสี่ บาทต่อปี หากมีการปรับค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำ เป็น สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อวัน ก็จะมีเงินเก็บบำเหน็จต่อปี นะครับ เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เงินบำเหน็จต่อปีก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็ถือว่าเงินบำเหน็จเพิ่มขึ้น เก้าสิบสี่ บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของผู้ประกันตนล้วนๆเลย ในกรณีที่มีการปรับขึ้นค่าแรงค่าจ้างทุกๆครั้ง หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะเข้าใจ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อให้กับใครหลายๆคนที่ยังไม่ทราบไม่รู้ให้เข้าใจ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย กดติดตามช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กดติดตามช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง แล้วก็ช่อง YouTube น้อง คิว พี เด็กชายสายบุญ หวังว่าคลิปนี้น่าจะนะครับเป็นที่สนใจกับใครหลายคน ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ